เออเอามาละพอดีแล้วฮะ เออพอดีละ
วิ่งเป็นชุดขาวไปใจเป็นนักขาว
อืม
เก้ากับลูก เก้ากับลูก
อืม
ใจใจ
มาแต่ไสนี่
มาแต่นา
มาแต่นา
ท่วมนา
โอ้เคยว่ายันมันหนี
เบิ่งน้ำท่วมนา
<laughs>
น้ำท่วมนาน้ำท่วมเข้าแล้วตายหมดเลยเนาะมีแล้ว
แห้งแล้วติมื้อนี้
ฮะ
ใครนั่นแล้วมื้อนี้
ใครได้แล้วมันแห้งน้อยหนึงได้ยังเหลือติดต่อมาแน่
เหลือแต่ต่อแถมแถมแถมโอ้ มาฮอดเฮือนก็เห็นลูกสาวแต่งตัวงามงามพี่น้องเพิ่นสบายดีลูกเอ้ย
สบายดี
โดยหลังจากที่เฮาไปหาจับไล่ไก่บ่ได้เนาะพี่น้องก็วกกลับเข้ามาในเฮือนคือเก่า มาเบิ่ง ลุงต้อมบอกวิธีต่อตู้ก่อน แล้วจึงไปหาใหม่อีกรอบนึง
มาจากไหน
อืม
อะไรมาเฮ็ดใหม่ แต่ดีกว่าเขาไปซื้อใหม่นะกับไปซื้อใหม่มันก็แพงเนาะ ซื้อแอมใหม่ตั้งหลายหมื่นบาท ห้าหกหมื่นบาทสองตัว สองตัวนี่ก็พอได้ต้องหกหมื่น
เมียโทรมาแล้วครับ
เมียโทรล่ะ
แม่
ใช่ว่าโสด บอกว่า
โอ้ย ตั้งเข้ามาแล้วตัวนี้มันต่อไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาออกก่อน
กระเจ้าหาน้ำมาให้เจ้ากิน
จักหน่อยกันเด้อจักหน่อยบ่บุกออกไปเรายังล้มกับเมียเราอยู่
น้อย เดี๋ยวบ่หลง
คนงานเลี้ยงฆ่าคนอื่นเท่าไหร่
ได้คนอื่นเขาผิดกันเพราะว่า
เออ ทำให้คนอื่นเล่าสารคืองานของเรา
เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวเราวัดหลง
เออเขียนเลย อันนี้ก็มือไม้เนี่ย
ใช้มือใหม่นะเบิ่งดู
วัฒนา
นี่ นี่บอกใส่ไหม
วัฒนา
มือใหม่
ถ่ายคลิปไว้ดีแม่เข้าไปโจนะฮะ
อะไร
เราต้องบอกถ่ายคลิปไว้
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวจะบอก
มาไว้อยู่
โอเคเดี๋ยวจะไปดู เอาที่เทปใส่
เนาะสิเขียนเขียนบอกคือ
อืมโอเค
นี่สิเขียนบอก
แต่ละอันแต่ละอย่าง
เดี๋ยวบอกเก้า
สอนสอนวิธีต่อต่อตู้ต่อแอม เออ
มิก เล็กไปเอาเบียร์
แต่ละอย่างลุงต้อมจะหมายให้ให้หมดทุกเส้นพี่น้อง เพราะว่าคือนาดีเป็นคนที่แบบโอ้ค่อนข้างที่จะบ่ฮู้หลายเลยเกี่ยวกับเครื่องเสียงนี่เพราะบ่เคยเฮ็ดนำมันนี้เนาะ
นี่จับตัวที่เจ้าจับนี่ละ
เออครับ
นี่มาเสียบเลย เสียบหงไทยก็ได้ เสียบเข้าไป
หูใดก็ได้
เสียบเออเสียบเขาเสียบเพราะเขาก็หมุนหา เออ เออ
วิธีเสียบนี่หรือว่าเขาต้องบีบออก
อืมกดเข้าไป
เรียบร้อยเลยบอกมัน
เออเสียบเข้าไป
จุ๊งเอาเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ก็ได้หรอ
ได้เมื่อเสียบเข้าไป
โอเคครับแบบนี้จะพูดให้ทีหลัง
ปึ๊บเนี่ยเวลาถอดได้กดเด้อ
โอเค
เวลาถอดกด
เดี๋ยวๆใส่ตัวสีขาวนี้
แล้วแต่เจ้าเขียนเอาดอกแล้วแต่ให้เขียนนะแล้วแต่เขียนให้ว่ามิกเขียนเป็นภาษาลาวนะ
อ๋อโอเค
เออมัน
แล้ววันนี้ตัวนี้ครับตัวไหน
ตัวนี้สิเขียนมาไหม
อ๋อ
สีม่วงมาใส่นี้
อันนี้สองอันนี้หูใดก็ได้
หูใดก็ได้เอาหาเบิ่งเจ้าสีใส่ตัวใดก็ได้ อืมมุดต่อตู้ฟังไหนเสียฟังนั่น เออ
ตัวตู้ฟังใดเสียฟังนั้นเหรอ
อืมพ่อเออ
ทำนี้ได้แล้วเหรอ
พ่อแม่นตัวนี้มาเสียบตัวนี้ ตัวล่างพี่ อืม หมุนหา หมุนหา เออเท่านั้นเอง เหลือขายตู้ ตรงกลาง
ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะมาเสียบใส่หูมัน ก้นตู้เนาะแบบนี้พี่น้อง ใช่
นั่นแหละหาช่องเสียบ
ประมาณแบบช่องอันนี้ใช่อันใดก็ได้ปะ
อืมใส่อันใดก็ได้เพราะว่า
วัฒนาต่อตู้พี่น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วบ่ต้องไข่ก็เออบ่เห็นหูเลย เออ
เอาจะดีได้ถุงยาง ให้มันแย่เข้าได้
เรียบร้อยเช่นใดก็ได้เหรอ น่าจะนั่นนี้แหละ ใส่สองหน่วยอีกหน่วยนึงล่ะ ใส่หน่วยเดียววะ เออ
ตัวนี้ใส่สายแจ็คไหม กาได้ประวัตินา
ต่อไปลุงต้อมเพื่อกะทิเอาเครื่อง เข้าไปบริจาคอยู่ที่บ้านนาดี นี่เครื่องที่จะเกี่ยมเอาไป แม่เท่ากับมาเกี่ยม มักเบ่ง เกี่ยมผ้าเชือกแขน ผู้แขนลุงต้อมตอนแรกเนาะพี่น้องก็จะได้ไป แจกของก่อนพี่น้องเลยแจกเสื้อผ้า
สามอันนี้วะ
เยอะจังมาก
ไปเอาถือตัวน้อยนี่แล้วเอาเถอะ คนเดียวเนาะ
เดี๋ยวมาเอา
เอาไปเริ่มรถสองคัน เอาเช่นไปนี่
เออตัวนี้ใส่ใส่กระต้านี่มันน้อย ใส่
อยู่ไหน
เอาไปเลยครับ
ไปเลยนะ
ไปไปไปพร้อมเดียวเลยก็ได้
เขาใส่ถุงยางไปแล้วยังทอดออกเนาะ
แม่นแต่คือเบิ่งไปมันไม่เจอ จังใดบุ มันเหมือนบ่สะพายเลยเว้ย
ของใครของใครอีก
ไป
ไป
โอเคโอเคหมดทุนก็ได้
จื้ออยู่ มาไปนั่นดอกมันจื้อได้อยู่
โอเค
เพราะว่าผมเอามาขึ้นไปได้
ธงมา เสื้อเสื้อผ้าแล้วบ่บ่บ่คืนว่ะแต่ว่าธงเอาคืนว่ะ บัดสิเสียดายเสียดายธง <laughs> โอ้ ทีมงานเฮา ไปไปเป็นยังธงเอามาคืนก็เอา มาให้ถืออะไร เออ ไปพี่น้องเจอกันที่ในบ้านนาดีเนาะพี่น้องเนาะ ไป ไปก่อน พี่น้องลุงต้อมไปแล้ว โอ้ยามแรงๆก็จะมีงัวมี ควายพี่น้องเอ้ย มาเข้าแรง โอ้ตกบ่เนาะ แปลงก่อนแปลงก่อน เอาถุงนี้สิให้เฮือน ไอ้กระพุยบ่
แม่นก็คุยกันนี่ก็แบ่งกันเอา
อ๋อเอาถุงใดเอาไปให้แล้วเพิ่นล่ะ เจ้าของเพิ่นยังบ่มาอ๋อเจ้าของเฮือนบ่มาพี่น้อง เอิ้นเพิ่นมาได้เมียเรา มาเอาเสื้อผ้าเด้อ วันนี้มาแจกเสื้อผ้า มาเฮือนไอ้กำพุยเป็นหลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ
นี่นะ
ไอ้กำพุยไปใช่
ไปซื้อปลา
ไปซื้อปลาอ๋อไปซื้อปลาพี่น้อง
ของเจ้ากับเพื่อนนี่นะร่วมกันไหมเรามันเลือกกันเอาไหม ตัวไหนใส่ได้บ่ได้ เพื่อเจ้าแบ่งกันเอา
เพื่อจะ
ไม่เอามาเลือกเอาดิเพราะเคยติดป้าไปให้
อ๋อจะมาป้าไว้ให้เลยพี่น้องเพราะว่าลุงต้อมกับบุค่อยมีเวลา เวลามันมีจำกัดเนาะช่วงนี้ ก็เลยว่าเอาเป็นถุงมามอบให้มอบให้แล้วให้เพิ่นไปแจกยายกันเอาเอง เออเอามาละพอดีแล้วฮะ เออพอดีละ
วิ่งเป็นชุดขาวไปใจเป็นนักขาว เป็นนักขาว
มีแต่หาเลือกเบิ้งตัวใดเป็นนุ่งก็เอาว่าสั้นๆตัวใดที่มันเฮานุ่งได้นั่นแหละ
เลือกนะ
มันก็ก็งามอยู่
เสื้อขาวเฮาเสีย
สำหรับเฮานี่มันดำไว้คัดชัก
มันดำไว้คือเฮาน่ะ
เออเพราะเฮา เฮาเป็นสายลุยเนาะเข้าป่าเข้าดง
เพราะว่า คอยเลือกมาให้ อันนี้ก็
บ่จักแล้ว
<laughs> ให้ในใดก็เอาแล้วเพิ่นบ่
เจ้าว่าของ
ข่อยก็หลงหน้าหลงหลัง
เจ้าในออกมัดเป็นมัดเป็นมัดเด้อ
เออนะ
เขียวสิถือกี่ดอก
ของเงี้ยจะเขียวเลย แม่นแล้วแม่นแล้วของ
ของเขียวแล้วหั่นมีปลูกปุบปั๊มมัน
โอ้เพิ่นมักว่าปรุงปรุงใจบ่
เออมันอะไรมันก็นุ่มมัน
โอ้
หลงเออ
เออถ้าบ่เป็นหยังลงก็บ่เป็นหยัง
เจ้าเลยนี่นี่มัดนี่
อีฟรีไม่แล้วไม่ใจเอ้ย
เออ
เลือกให้คักแล้ว
อืมเจ้านี่ใส่กับลูกสาวแต่ว่านี่ของเฮียนกับผู้แต่ว่าเลือก
โอ้ผู้ใหญ่บ้านลงมาแล้ว
เอาไปเลย
ไปเลย
เอออันนี้ของบัวไข่นี่คืออะไรนี่นี่งามนี่
เออบ่ใครมันคือแล้วแต่มันเคยนุ่ง
แต่ว่า ข่อยใส่พิษ เออนี่ว่าเอาให้ลูกเพิ่น แม่น่ะแกะเลยแต่ว่านี่ของบัวไข่นี่ เออ อันนี้ของเจ้าเลยนะนี่แม่นเลยนะนี่นี่
มันเคยนุ่งมันจัดนี่บ่ใครหั่น
แต่ว่าเลือกเอาเด้อนี่
ใครนะ
เลือกเลือกเลือกเอาเพราะว่า แต่มัดร่วมมาก
อืมไปก็สิได้ไปเงินหลังไม้ต่อพี่น้องบัดนี้ งานฮักนะเจ้าเจ้าเจ้า อืมยังอีกสองสาม สองสามพวงว่าซั่น เรียกว่าสองสามพวงซะ
เอานี่เอาไปขึ้นเพิ่นนะ อันนี้เอาไปขึ้นเพิ่น ก็จะเอาเสือให้เลย
โอเค
เอาไปขึ้นเพิ่นแล้วก็เอาเสือพาให้นะ โอ้ยเนาะ ที่เขาไปเฮี้ยนเจ้าเขาก็อยากเขาไปแล้วมันแฉะเจ้ากับลูก เจ้ากับลูก
อืม
ใจใจ
มาแต่ไสนี่
มาแต่นา
มาแต่นา
ท่วมนา
โอ้เคยว่ายันมันหนี
เบิ่งน้ำท่วมนา
<laughs>
น้ำท่วมนาน้ำท่วมเข้าแล้วตายหมดเลยเนาะมีแล้ว
แห้งแล้วติมื้อนี้
ฮะ
ใครนั่นแล้วมื้อนี้
ใครได้แล้วมันแห้งน้อยหนึงได้ยังเหลือติดต่อมาแน่
เหลือแต่ตอ
เออเหลือติดต่อ
มีแต่คาดไม้ดำไม้แล้วเนาะ
ไอ้เนี่ยนะฝนยังตัวหน้ายังมีวุฒเนาะ
โอ้หมดเลยว่าซั่นอ่ะ
เจ้ามันสิมาอีกมื้อใดนี่เบิ่งมืดๆอยู่
มือใดมันมาก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
แม่นแม่นนะ เออเอาได้เชื่อคักละบัดนี้ครับ
เอา
อืม
อืม
เป็น
ใจเด้อ
โดยโดยเอาบ่เป็นหยังเพิ่นก็เป็นสร้างพี่น้องกันไปแปลงรถให้ลุงต้อม หลายเทื่อแล้ว สร้างประจำหมู่บ้าน ตอนนี้ก็ไอ้คำพุยก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ไป อืม อันนี้ก็จะเป็นหลังที่สองพี่น้องที่ เอาเครื่องมาให้ แต่ว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่ลุงต้อมก็จะจะป้าเครื่องไว้นานเลย พร้อมกับอุปกรณ์ แปลงรถเพิ่น
เสื้อผ้าจากนายทหารอากาศ
เออ
เขาเจ้าก็เติมลมรถที่เฮียนข่อยแล้วบ่หมกอ่อน
เออ ไปเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่ป้าแบบนั้นเลยเนาะ เออป้าแบบนั้นเลย
เพิ่นเอาเฮียนแล้วเรียบร้อยแล้ว
หมดละ เออเรียบร้อยแล้วพี่น้องกลับบ้านนี้เดี๋ยวเขาก็สิมื้ออาบน้ำก่อน ทาลาดคักละ
ไฟน่าจะมาพอดี
อ่า
อ่าไก่ ไก่มาวัดร่อง
โอเค แถมแถมแถมโอ้มาฮอดเฮือนก็เห็นลูกสาวแต่งตัวงามงามพี่น้องเพิ่นสบายดีลูกเอ้ย
สบายดี
โดยสาธุเนาะลูกเนาะสาธุเนาะ โดยป้าเรา คือใช่ชุดงามแท้ลูกหึ ลูกคือใช่ชุดงามแท้เด้มื้อนี้หึ โดยชุดงามเนาะลูกเนาะโดยอีแม่อีแม่ชื่อให้บ่ลูก
แม่นแม่ติ๊กเพิ่นซื้อให้
อ๋อคุณแม่ติ๊ก
ขอบพระคุณแน่เด้อ
เออคุณแม่ติ๊กซื้อมาฝากพี่น้องเอ้ย ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะโดย
ขอบใจเพิ่นลูก
ขอบใจเพิ่นลูกนั่นใด
โอเค
โดย
ขอบใจเนี่ยอยากถือแนวกินเนี่ย
โอ้เรา ลูกอาบน้ำแล้วตี เอา
อาบ
คือหวีผมใช่ลูก หืม อืมอาบแล้วก็บ่อาบดอกเพิ่นฮะ เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนเด้อ โดยแล้วเราไปเฮือนลุงต้อมเนาะ โดยแล้วเราไปผู้เขนลุงต้อมเนาะลูกเนาะมื้อนี้เนาะ โดยถ่ายพ่อเด้อแป๊บเดียวเด้อพ่ออาบน้ำก่อนเด้อ
เงียบ
อืมจักเพิ่นเว้ายังดอกผู้เดียวเพิ่นน่ะ โดย เฮ้ย เฮ็ดหยังอันน่ะ เฮินคืนแล้วบัดนี้พ่อไปอาบน้ำก่อนลูกเอ้ย
ให้ถ่าย
ตอนนี้คืนนาดีก็มาเฮือนพี่น้องมาอาบน้ำอาบในก่อนเพราะว่า คืนนาดีไล่ใกล้เนาะแล้วก็พอดีพลาดลื่นล้ม ขี้ตุ่มเต็มหมดพี่น้องก็เลยต้องได้มาอาบน้ำ ล้างตัวล้างตัวก่อนจึงจะไปไม่อีกพี่น้องก็ที่ได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องไว้ติดตามได้ใน อี พี หน้าพี่น้องเลยสำหรับ อี พี นี้ขอลำลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อน อาจจะเป็น อี พี ที่สอง จะได้ไป ผู้แขนอยู่ที่เฮือนลุงต้อมพี่น้องเนาะ